ฟังผมดีๆนะ ผมคิดว่าผมจะให้ offer คุณ สาม ล้านบาทที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ห้า ล้านขอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่โหวตมีเดียให้ ห้า ล้าน
ผม offer หนึ่งล้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะสม
ถ้าถาม shark จริง shark จริงก็ให้เท่ากันแต่ออกคนเดียว เราใจป้ำกว่า ล้านเดียวเราไม่หารใคร
ผมผมอยากให้โอกาสมากเลยนะเนี่ย ผมให้ สามสิบล้านที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ Shark ทั้งห้าผมณรงค์แม่นปืนฮะจากกาแฟ Trulyhill นะฮะ จะที่มาของกาแฟ Trulyhill นะฮะจากระยะเวลา สิบ ปีที่เราระดมทุนไปสร้างโรงเรียนให้กับเด็กๆบนดอยที่อมก๋อยนะฮะเป็นโครงการของสมเด็จย่าฮะ สิบ ปีที่ผ่านมาได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของที่เนี่ยฮะจากปีแรกที่ไปเนี่ย ป่าจะเขียวขจีหลังจากนั้นมาเกิน ห้า ปีมาเนี่ยเป็นเขาหัวโล้นหมดละ เพราะว่าเขาขยายพื้นที่กันทำมาหากิน เราก็เห็นว่าเออเราไปสร้างโรงเรียนให้เด็กแล้วอยากให้เด็กมีความรู้ที่จะไปจัดการก็เลยคิดว่าจะหาพืชเศรษฐกิจอะไรให้เขาปลูก แล้วเพื่อไม่ทำลายป่าก็มีกาแฟเนี่ยฮะที่ดูแล้วจะโอเคที่สุดเพราะกาแฟอมก๋อยเป็นกาแฟที่เคยได้รางวัลในการประกวด
กาแฟของเราเปิดมาประมาณสามปีนะคะปีแรกเราก็ทดลองสูตรพัฒนาสูตรกับอาจารย์ทิ้งไปเยอะมากเลยค่ะปีที่สองเนี่ยยอดขายเราก็เพิ่งเริ่มต้นก็ได้ประมาณ หนึ่งแสนต่อปีปีที่สองยอดขายเราพุ่งไปที่สองล้านบาทและปีหกสองที่ผ่านมายอดขายเราได้ปิดไปที่เจ็ดล้านบาทก็เลยวันนี้ก็เลยขอ shark นะคะไม่มากขอแค่สามล้านบาทแลกกับหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วมันช่วยชาวเขา สามพัน คนยังไงครับ
ก็คือหนึ่งถ้าเมื่อไรกาแฟเนี่ยผลิตภัณฑ์เราขายดีซึ่งจริงตอนนี้ขายดีแล้วเนี่ยทำให้แต่ละปีเนี่ยแทนที่เขาจะซื้อกาแฟได้ราคาต่ำๆหรือปลูกอะไรมาไม่มีใครซื้อตอนนี้กาแฟที่อมก๋อยนี่ค่อนข้างจะขาดตลาดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ่าโอเคครับฟังผมดีๆนะผม ผมคิดว่าผมจะให้ offer คุณ สามล้านบาทที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ขอ make sure อีกรอบหนึ่งนะ คือไม่ได้เปิดเป็นร้านกาแฟ แต่ว่าขายอย่างนี้
ใช่ครับ
ตอน
ที่ไหนบ้างนะคะ
ค่ะตอนนี้ถ้ากาแฟต้นแบบเลยนะคะมีพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยมาขอใช้แบรนด์เราเปิดเป็นร้านกาแฟในแบรนด์ของเราขาย product เรา
ค่ะ
ค่ะแต่นอกนั้นก็คือจะขายอยู่ในร้านสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบสาขาค่ะ
อ๋อ ก็คือว่าแค่ขายสำเร็จอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ละที่แต่ละที่ แต่ว่ายังไม่ได้เข้า Modern Trade ยังไม่ได้เข้าอะไรที่มันเป็นห้างใหญ่
คือร้าน
ๆ อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆดีลกับท็อปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้า ห้า ล้านขอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่โหวตมีเดียให้ ห้า ล้าน และบวกมีเดียให้คือโฆษณาประชาสัมพันธ์พรีเซนเตอร์ให้อีกห้าล้านกลายเป็นทั้งหมดสิบล้าน
คือคือเอางี้
คุณเต้คุณเต้เพิ่มมูลค่าให้คุณได้
หรือว่าจะเอาคนที่ช่วยขาย
ร้องเพลงให้คุณได้
เฮ้ย
เพราะเขาเป็นนักร้องตามผับตามบาร์
คุณเต้ยืนยันจะไปขาย
คุณรู้ไหมว่าเขาเป็นใครคือเขาเป็นนักร้องส่วนดิฉันเนี่ยคือมีรายการทีวีมีช่องทีวีโฆษณาโปรโมท
เอาเอาที่สบายใจเลยครับอยากอยาก
มีเวลาปรึกษาก่อนไหมคะ
มีพรีเซนเตอร์
ก็เนี่ยฮะคิดกันตรงนี้เลยครับต้องตอบแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากมนห้าสุผลิตภัณฑ์ไทยจากคนไทยค่ะขอเชิญชมผลิตภัณฑ์ค่ะ มนห้าสุมีวัตถุประสงค์ในการสร้างสรรค์ผลงานของคนไทยออกแบบโดยคนไทยจากผลิตภัณฑ์ในชุดนี้จากเยื่อไม้นะคะและพัฒนาบวกนวัตกรรมแต่สิ่งสำคัญคือต้องการเผยแพร่วัฒนธรรมเนื่องจากสินค้าเหล่านี้แฝงภูมิปัญญาไทยในการใช้เรื่องของการลงรักปิดทองมาประยุกต์เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคนไทย
แล้ววันนี้มาเสนอ
ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ในเงินแค่ ห้าแสน
ข้อเสนอ ห้าแสน บาทแลกกับหุ้นส่วน สิบเปอร์เซ็นต์
มีรายได้จากการขาย
ค่ะ
ความสวยงามนี่ครับต่อเดือนเท่าไหร่ครับ
ถ้าต่อเดือนตอนนี้ก็คืออยู่ที่แสนกว่าๆค่ะ
เป็นกำไรเท่าไหร่ครับ
เป็นกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ต่างชาติเขาซื้อ product ที่ไหนคะ
ตอนเอ่อไปออกบูธที่สยามพารากอนค่ะ
อ๋อที่สยามพารากอน
ค่ะที่สยามพารากอนคือเข้าโครงการนวัตกรรม Innovation
แล้วนอกจากนั้นมีอีกกี่ที่ครับที่เป็นช่องทางการขาย
ที่เป็นช่องทางคือตอนนี้เนี่ย ใช้การออกร่วมกับภาครัฐ เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ในส่วนของที่เป็นหน้าร้านจะใช้ที่ที่ออฟฟิศนะคะที่บ้าน ตอนนี้คือปรับปรุงบ้านเป็นหน้าร้านแล้วก็กำลังทำเป็นศูนย์การเรียนรู้
ต่างหูที่เขาใส่ประมาณขายเท่าไหร่คะ
เพิ่งส่งชุดนี้ไปพร้อมสี่ชิ้นนะคะ เจ็ดพัน บาทค่ะ
เรียกมาดูได้ไหม
ต้องให้คุณนิชิต้าเป็นคนดูแล คุณภาพแล้วครับเรื่องความสวยงาม
ทำแบรนด์แบรนด์นี้ทำมากี่ปีแล้ว
เอ่อ
ส่วนอันนี้เท่าไหร่คะ
ค่ะ
อันนี้ขายเท่าไหร่
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ทั้งชุดค่ะก็คือชิ้นหนึ่งเนี่ยชิ้นหนึ่งเนี่ยสตาร์ทที่พันห้าค่ะ
อันไหนพันห้า
ชิ้นค่ะตัวสร้อยค่ะ
สร้อยพันห้าเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คุณนิชิต้าซื้ออันนี้ก็แสนห้าแล้วครับ
ใช่ใช่
ผมซื้อแล้วไปขายคุณนิชิต้าได้ไหมครับเนี่ย
จะบอกว่า
ผมว่ากำไรแน่เลย
เร็วกว่า
คือเดิมเนี่ยนะคะสร้างสร้างแบรนด์มาในนามของวิสาหกิจชุมชนนะคะแล้วเสร็จเราก็มาแตกลายในเรื่องของเครื่องประดับเป็นมนฮาสุมนฮาสุเนี่ยจดเป็นนิติบุคคลได้ปีเศษๆค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือเป็นเยื่อไม้เป็น pulp design ก็คือเป็นการตีเยื่อไม้แล้วมาขึ้นรูป
เยื่อไม้คืออะไรคะ
กระดาษ
จะบอกว่าถ้ากระดาษมันจะเรียบมันจะเป็น texture ของกระดาษ
มันมี
ค่ะเป็นเช่นกระดาษสามันจะมีลายนูนอยู่ในนั้นเราก็มาผ่านกระบวนการย่อยทั้งหมดแล้วก็จะมีมีบล็อกแล้วก็ใส่บล็อก
อันนี้แตกได้ง่ายๆไหมเผื่อมันหล่นบนพื้น
อ๋อเชิญเลยค่ะโดนน้ำได้ค่ะ
อ๋อน้ำอยู่ไหน
แช่ได้เลยค่ะเพราะ
แช่ได้เลยเหรอ
เพราะว่าทดสอบโดยการเอาเข้าเครื่องซักผ้าค่ะ
จริงเหรอเพราะถ้าท่านซื้อตำหูนะบางทีมันต้องเข้ามาทีนี่ไปด้วยอะ
แล้วพวกนี้พวกนี้เป็นเยื่อไม้เหมือนกัน
ไม่ค่ะอันนี้จะเป็นปรับปรุงเป็นเครื่องประดับมากขึ้นอันนี้อยู่ที่ลูกค้าต้องการบางทีลูกค้าเป็นออเดอร์
เปลี่ยนสีได้ไหมครับคือสีให้สีสดใสกว่านี้เป็นสีชมพูสีแดง
ค่ะนิชขอ offer
ค่ะ
ฉันอยากได้ห้าแสนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จุดขายที่วางอยู่เนี่ยยังผิดจุดเพราะวันนี้ต่อไปเรามี สี่สิบห้าสิบ ล้านคนมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยคุณขายแค่จุดที่ถูกเนี่ยก็ก็เกินพอแล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังยังยังไม่จำเป็นที่จะต้องแหมไปแมสขนาดนั้นนะผมให้ห้าแสนเอายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้คุณยังใช้ห้าแสนสมัคร สิบเปอร์เซ็นต์
เอาเอาแล้วตอนนี้มีการต่อสู้กันนะครับระหว่าง shark คุณกฤษให้ offer สุดท้ายคือ ห้าแสนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะให้ไอเดียว่าจะสามารถไปวางไว้ตำแหน่งต่างๆ
ไอเดียไม่ต้องห่วงไอเดียฉันก็มีตั้งเยอะเลย
คุณนิชบอก
คุณต้องตัดสินใจตอนนี้ฉันไม่อยากฟังอะไรแล้วคุณจะให้กับคุณนิชไหมห้าแสนสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คืออย่างที่คุณขอมา
อย่างที่คุณขอมาครับ
จริงๆแล้วผมมองว่าตลาดตัวนี้มันมันใหญ่มากมันไม่ได้เป็นเฉพาะ
ค่ะ
จิวเวลรี่หรือหรือ art นะมันเป็น
ให้เขาฟัง blah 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 blah
แล้วตลาดขายเนี่ยมัน
คุณคุณคะ
มีหลาย
ฉันฉันมีเวลาแค่อีกห้าวินาทีห้า
ค่ะ
สี่
รับไหมครับรับไหมครับ
สอง
สวัสดีครับผมธนุพัฒน์แก้วศิริครับผมเป็นเจ้าของร้านรับซักผ้าโรงแรมเชียงใหม่ครับ ก่อนที่ผมจะมาทำธุรกิจรับซักผ้าโรงแรมเชียงใหม่นี้ผมเคยทำงานเป็นช่างเทคนิคครับดูแลซ่อมบำรุงรักษาระบบโครงข่ายโทรศัพท์ระบบอินเทอร์เน็ตระบบสื่อสารที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ แต่เนื่องจากบริษัทล้มละลายครับ ทำให้ผมถูกเลิกจ้าง ผมได้รับเงินชดเชยมาก้อนหนึ่งครับ ผมจึงนำเงินที่ได้ไปซื้อกิจการรับซักผ้าโรงแรมเชียงใหม่ต่อจากคนอื่นในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเขาให้ลูกค้าผมมาสองรายครับรายได้เดือนแรกผมคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับหลังจากนั้นผมก็ทำมาเรื่อยๆครับในปีถัดมาผมมีลูกค้าพอสมควรแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เติบโตสูงสุดครับผมมีลูกค้าที่ดูแลทั้งหมด สามสิบเก้า แห่งครับทั่วจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนวันนี้ผมมาพบกับ Shark เพื่อของเงินลงทุนหนึ่งล้านบาทครับ แลกกับการถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรับโอกาสจากทาง Shark ครับในการ ร่วมธุรกิจรับซักผ้าโรงแรมไปด้วยกันครับขอบคุณครับ
จดในนามบริษัทเลยไหมครับ
ถ้าทาง Shark ร่วมกับลงทุนกับผมผมยินดีที่จะจัดตั้งบริษัทขึ้นมาเลยครับ
ก็ยังไม่มีการจดทะเบียนขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
และเงินที่จะไปลงนี่ลงในนามส่วนตัวให้คุณหนึ่งล้าน
ใช่ครับ
และเมื่อกี้คุณบอกว่ายืมหนี้มาตลอดทางเลยนะตอนนี้ไอ้หนี้นี่จะรวมตรงนี้ไหม
คือที่ที่ผ่านมาที่ผมชำระหนี้ไปหมดแล้วนะครับ
ไม่มีหนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือว่าตอนนี้ เราจะเริ่มนับหนึ่งด้วยกันนะครับผม
แต่มันมีพวกพวก asset เดิมไงเครื่องซักผ้าเก่าอะไรอย่างนี้คุณจะย้ายเข้ามาในบริษัทนี้ให้เราด้วยไหมครับโอ้คุณแฟร์มากนะ
อ่าใช่ครับผม
ตอนนี้รับอยู่สามสิบเก้าแห่ง
คือก่อนโควิดครับผม
ช่วงโควิดนี่กระทบเยอะไหมคะ
ก็ติดดินนะครับ
แล้วแปลว่ามีหนี้เพิ่มช่วงโควิดไหมคะ
หนี้สินไม่มีครับ เราเรามีรายรับน้อยเราก็จ่ายน้อยครับผม
คุณต้องการอะไรจาก Shark มากกว่าเงินไหม
ผมต้องการประสบการณ์ทางด้านธุรกิจ ประสบการณ์ทางด้านการตลาดตลอดเวลาที่ผมทำมาผมทำด้วยทำด้วยตัวเอง
เอาอย่างนี้กันจากที่คุณเสนอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
ผม offer หนึ่งล้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าถ้าถ้าพี่เขาเอาผมผมก็เสนอเหมือนคุณกิตครับก็ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะสม
ผมหนึ่งล้านยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่ทุกคนเราช่วยกัน
ไม่ไม่ไม่
ผมคิดว่าถึงเวลาเนี่ยจริงๆอยากจะอยากจะช่วยทำให้มันใหญ่กว่านั้นคือเราอยากจะเอาเทคโนโลยีเครื่องจักรที่เราทำที่นี่ไปทำที่นู่น
จริงๆถ้าผมเสนอว่าถ้าเราช่วยเขาได้เนี่ยมันมันก็
ผมผมก็เลยจะบอกว่า ผมเอากับคุณเต้หนึ่งล้านยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดด้วยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคงจะไม่ให้คุณซื้อแค่เครื่องเดียวคงจะเอาทั้งหมดอ่ะจะเป็นโน้ตฮาวเทคโนโลยีหรือเครื่องมากกว่านั้นหรือสิ่งที่เรามีเนี่ยไปตั้งเพื่อให้คุณทำเนี่ย พรรคพวกผมก็โรงแรมในเชียงใหม่เยอะแยะคุณเต้ก็เหมือนกัน
อย่างนี้แล้วกันคุณดูคุณดูเขาเรียกคนใหญ่สองคนคุยโวอ่ะ แค่ล้านหนึ่งอ่ะเขายังคุ้นกันออกกันละห้าแสนเลยแค่นี้คุณก็รู้ใจเขาแล้วอ่ะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถาม Shark จริง Shark จริงก็ให้เท่ากันแต่ออกคนเดียวเราใจป้ำกว่า ล้านเดียวเราไม่หารใครนะคะแล้วก็ถ้าถามว่าช่วยอะไรได้ไหมเนี่ยบอกออกอากาศเลยนะคะว่าน้องสะใภ้เป็นคนเชียงใหม่แล้วก็อยู่หางดงนะคะครอบครัวพื้นเพอยู่ที่นั่นค่ะเราไปกันบ่อยมากแล้วก็ทางธุรกิจของทางญาติก็เป็นทางโรงแรมที่อยู่ที่นั่นนะคะ
Shark ครับ เป็นยังไงบ้างครับ วิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาธุรกิจหลายธุรกิจหยุดชะงักลง เพราะเนื่องจากผลิตไม่ได้ วันนี้ครับ ผมเข้ามานำเสนอธุรกิจที่ตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้ครับ RoboCloud เป็นบริษัทที่ provide automation solution ให้กับโรงงานอุตสาหกรรม และธุรกิจอื่น ๆ ด้วยเงินลงทุน สามสิบ ล้านบาท แลกกับหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ บริษัท RoboCloud เราสร้างระบบ เราสร้าง system ต่างๆ ในโรงงานที่เราต้องการให้ผู้ผลิตหรือโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ สามารถ one click เท่านั้นในการที่สร้างกระบวนการผลิตในโรงงานต่างๆ ได้ วันนี้ครับ ผมอยากเชิญชวน Shark ทุกท่าน ให้เข้ามาร่วมลงทุนในธุรกิจของผม
สองปีหลังนี่รายได้เท่าไหร่ครับผม
อยู่ที่ สามสิบ ล้าน แล้วก็ปีที่แล้วอะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านครับ
กำไรเท่าไหร่ครับ
กำไรปีที่แล้วอยู่ที่ สาม ล้านครับ ปีก่อนหน้านั้น สอง ล้านครับ คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วขึ้นมาครับ
สามารถเอาเอาตรงไหนมาเป็นจุดที่จะทำให้เราเปลี่ยนในสิ่งที่คือเงินเงินที่มันถูกกว่าหรือว่ายังไงเนี่ยอันนี้
ประหยัดให้คุณเต้ได้ไหมอะไรเงี้ย
ด้วยเทคโนโลยีแล้วก็เครื่องจักรที่เรายกลายผลิตมาครับ อย่างอย่างโรงงานเต้จริงๆ ผมก็เคยเข้าไปทำ <laughs> ด้วยเหมือนกันครับผมที่ไทยสมุทรผมก็เคยเข้าไปทำ
นึกออกเลยค่ะ
ต้องต้องขออนุญาตเข้าไปดูในลายผลิตว่าตรงนี้มันน่าจะเป็น pain point หรือเป็นจุดที่สามารถทำ lean manufacturing ได้
อืมคือคือผมคิดว่างานนี่มันใช้ความสามารถเยอะใช้ความรู้เยอะทำไมมันเหลือกำไรแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะอืม
อ๋อ ตอนปีที่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เนื่องจากเรา no name มาก ๆเลย
อืม
ผมต้องการแค่ reference เยอะ ๆ เป็นหลัก ก็เลยเน้นงานเยอะเพื่อหา
อืม
reference ในงานขายปีถัดไป
สำหรับผมก็เป็นธุรกิจที่ที่ไม่ไม่เซ็กซี่สำหรับผมครับก็คือคือค่อนข้างรู้สึกว่ากำไรน้อยแล้วก็แล้วก็ติดเรื่องเรื่องคนกับสเกลครับก็ก็ขอผ่านนะครับ
ผมผมอยากให้โอกาสมากเลยนะเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่อยากจะให้คนไทยมีอะไรเงี้ยเยอะๆมันเป็นอะไรที่ถูกลืมคนไทยส่วนมากไปลงกับ startup เยอะ
เชียร์
ก็จริงๆผมผมมองว่าจริงอยากให้โอกาสแต่ว่าราคาสูง ผมให้ สามสิบล้านที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เมื่อกี้คุณหมูบอกว่าอะไรนะเอ่อดูไม่ค่อยเซ็กซี่ใช่ไหมคะ
มันเซ็กซี่แต่ละคนไม่เหมือนกันไงใช่ไหม
ใช่เพราะเนี่ยเราจะบอกว่าเรากำลังเหมือนกับว่าเรามองผู้ชายที่เซ็กซี่คนหนึ่งอยู่ตรงหน้า มองปุ๊บเราเข้าใจเพราะว่าเป็นสิ่งที่ทางบริษัทเราเนี่ยก็ใช้อยู่ประจำนะคะซึ่ง ทีนี้เนี่ยในการที่จะโตธุรกิจเนี่ยอันที่หนึ่งที่จะบอกตอนนี้มันไม่ใช่แค่โน้ตฮาวคุณมีอยู่แล้วแหละแต่ที่คุณขาดเนี่ยคุณ ขาดคนสนับสนุนในเรื่องของ know who เพราะว่าคุณจะต้องเจาะเข้าไปในโรงงานต่างๆให้ได้ความเซ็กซี่เนี่ยมันอยู่ที่ว่า ทีมวิศวกรคุณเนี่ยสามารถเขียนแล้วก็เอาไอ้เครื่อง standard นั้นนะทำให้มัน customize แล้วกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่ธรรมดาแล้วสุดท้ายเนี่ยมันเกิดประโยชน์กับ end customer ได้ถ้างั้นเนี่ยต้องบอกว่า ไม่เกทับด้วยเสนอเท่ากัน ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านครับ ผมรณวลิตปริยฉัตรกูลนะครับเป็น ซี อี โอ ของบริษัทกฤษณกรออร์แกนิกฟาร์มนะครับเราทำเกี่ยวกับเรื่องข้าวอินทรีย์ข้าวอินทรีย์ของเราเป็นข้าวอินทรีย์มาตรฐานสากลเราทำมา สิบสาม ปีแล้วตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตลาดของเรานั้นเรา ทำการตลาดทั้ง ตลาดส่งออกและก็ตลาดในประเทศตลาดส่งออกนั้นเราส่งให้ผู้ส่งออกเราไม่ได้ส่งออกเองนะครับปริมาณ ยอดเงินลงทุนในส่วนนี้ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทคิดเป็น สัดส่วนก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ท่านจะได้ช่วยคือช่วยชาวนาอีก สองพันสี่ร้อย ครอบครัวหมื่นกว่าชีวิต นะครับเพื่อมาทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์มาตรฐานสากลที่ขายได้จริงนะครับที่ส่งออกไปได้จริงมีฐานลูกค้าเรียบร้อยฐานลูกค้าที่ใหญ่ที่สุดของเราอยู่ที่ยุโรปนะครับผมมี total อยู่ทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ล้านนะครับแต่ผมต้องการมาสร้างโรงงานเพิ่มเติมตัวนี้เพื่อลดค่าใช้จ่ายผมเนี่ยนะครับที่ห้าสิบล้าน
สองร้อยเท่าไหร่ แบ่งเป็นอะไรบ้างครับในทรัพย์สินที่ตีมูลค่า สองร้อยสิบเจ็ดจุด
มีที่ดินและสิ่งก่อสร้างอยู่ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับทั้งหมด สี่สิบห้า ไร่ผมคิดค่าเฉลี่ยนะครับแล้วก็มีโรงงานแล้วก็เครื่องจักรกลประมาณ
ยิบ
สิบห้า ล้านนะครับมีทรัพย์สินทางปัญญาก็คือ solution ที่เราคิดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยในระยะเวลา สิบสาม ปีเนี่ยจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยอีก สามสิบ ล้านแล้วก็ Business Database ฐานข้อมูลลูกค้าทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับเราตีเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านครับ
โอ้โห
ซึ่งเป็นฐานที่สำคัญมาก
ฐานข้อมูลแพงมาก
นะอันนี้ให้ใครไม่ได้
คือฐานข้อมูล
ผมเอาทุกอย่างยกเว้นฐานข้อมูลได้ไหม
เออใช่อย่างฐานข้อมูลเกษตรกร ถ้าจะจะทำเกษตรอินทรีย์เราต้องมีระบบควบคุมภายในและต้องมีฐานข้อมูลเกษตรกรนะครับซึ่งฐานข้อมูลนี้ถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาและก็มีมูลค่ารายได้ที่ที่หมุนเวียนที่เราค้าขายอยู่ต่อปีเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านนะครับ
มีมีโรงงานกับไม่มีโรงงานเนี่ยทำให้การขายแตกต่างกันไหม
เราไม่กล้ารับออเดอร์ครับ
ไม่ถ้าเรามีโรงงานแล้วเนี่ย
ถ้าเรามีโรงงานเรากล้ารับครับ
ก็คือทำได้มากกว่านี้
ทำได้มากกว่านี้
ทำไมถึงไม่สร้างแบรนด์ตัวเองฮะทำไมถึงเป็น โอ อี เอ็ม
สร้างแบรนด์ตัวเองนั้นนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเราต้องใช้งบประมาณในการ พี อาร์ สินค้าสูงมาก นะครับและค่าใช้จ่ายในการขึ้นวาง shelf ก็สูงมากอัตราเสี่ยงสูง
แต่เมื่อสักครู่ได้บอกว่ารายได้ของปีที่แล้วคือหนึ่งร้อยสามสิบสองล้าน margin สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วกำไรรวมกันเนี่ยก็ใกล้ๆกับห้าสิบล้านแล้ว ส่วนกำไรตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เก็บไว้ในบริษัทหรือว่าทำไมไม่เอากำไรตรงนั้นเนี่ยมาลงทุน กับสิ่งที่ดร.อยากจะลงทุนในวันนี้ครับ
เราเราเริ่มต้นโดยการไม่กู้ เราเริ่มต้นโดยการไม่กู้กำไรที่ได้มาทำให้เรานำเอากำไรที่ได้มาไปซื้อข้าวเปลือกจากสมาชิกของเราได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเป้าหมายสูงสุด flagship ของเราธงของเราคือสมาชิกจะต้องได้ขายข้าวมากขึ้นเรื่อยๆขยายตลาดออกไปเรื่อยๆ
โอเคครับผมผมผมเสนอ ห้าสิบล้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผิดกันไม่มากดรลองพิจารณาดู
โอเคนิชจะ offer ให้ ห้าสิบล้าน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ้าวมีคน offer ละคุณกฤษห้าสิบล้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็สนใจนะถ้าสมมติว่ากำไรเนี่ยมันคือสามสิบล้านจริง
ๆแจม
โอ้แต่คุณ offer โดยไม่ผมมีราคาที่ต่อเลย
ไม่มี room แล้วนะ
คุณ offer อะไรของคุณวะเนี่ย
ต้อง ต้องยี่สิบห้า
อ่ะโอเค เท่าเดิมเอายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พอ
เอาละตอนนี้ก็ขอเอายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
นิชิต้าก็ยอมห้าสิบล้านยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณต้องเลือก
เอ้ยยังครับผมยังไม่ offer
ยังขาดยังขาด
ผมยังไม่ได้ offer ครับ นี้ ผมให้คุณแปดสิบล้านแต่ผมขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบล้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้อย่างนี้ซื้อไปเลยดีไหมครับ
คุณขายหรือเปล่าล่ะครับ